สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของต้นเดือนของเดือนมกราคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกในเรื่องของใครคนนั้นของชาวพฤษภลัคนาพฤษภว่าเขาคิดอย่างไรกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 5 Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับ3เหรียญ Hierophant ไพ่ Justice นะครับ Eight of Swords ไพ่ใบสุดท้ายได้ Tower นะครับต้องระมัดระวังเนาะอิทธิพลใต้ไพ่คือ Six of Wands เดี๋ยวขอจัดเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าขึ้นไพ่ลายเนาะเพราะว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องปกตินะที่มันจะมีไพ่ลายเพราะว่าถ้าไพ่ลายขึ้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสาเหตุของการที่เรามีปัญหากับเขาหรือเขาคิดอย่างไรเราจะได้ มีการเตรียมรับและป้องกันนะครับอย่าไปคิดมากนะว่าไพ่ลายคือไพ่ที่เสียเสมอไปเนาะ มันอยู่ที่ว่าตัวเองหรือตัวคุณเองเนี่ยจัดการกับปัญหาแบบไหนนะครับมันมีทางออกอยู่แล้วเพราะว่าไพ่ต้องการที่จะแนะนำทางออกให้กับคุณอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาอีก5ใบนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรกัน ใบแรกนะครับได้1ดาบ ราชินีถือถ้วยนะครับ7ดาบ Hierophant ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ The World อิทธิพลใต้ไพ่ได้ King ถือดาบนะครับ ก็ครบ10ใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านกันว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับลัคนาพฤษภดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าอิทธิพลของเขานั้นเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ คืออิทธิพลของไพ่เนี่ยปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ใบแรกแปลว่าเขากำลังที่จะบางทีเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการทวงถามนะครับทวงหาความยุติธรรมสำหรับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้หรือเขากำลังจะทำ balance กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างให้เกิดความเท่าเทียมและตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องนะครับเพราะ Justice เนี่ยยังไงก็เป็นไพ่ของความยุติธรรมถูกไหมครับมันก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเรียกร้องความยุติธรรมจากเราหรือเขาอาจจะมีเกณฑ์ของการที่อยากจะชัดเจนเลือกใครคนใดคนหนึ่งที่ถูก เป็นคนที่ฝ่ายที่เขาต้องการที่สุดหรือเขากำลังจะทำทุกอย่างให้เกิดความ balance กันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือมีอยู่3รูปแบบที่เขากำลังจะมีกระบวนการ process นะครับ ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเองไม่ว่าเขาจะเลือกสิ่งไหนหรือทำสิ่งไหนก็มีโอกาสที่เขานั้นจะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะครับดังนั้นเรามาดูกันต่อว่าเขาจะตัดสินใจเลือกในสิ่งไหนกันบ้างนะครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า ในช่วงปัจจุบันนี้เขาอาจจะปิดกั้นคุณก็อาจจะเป็นไปได้ Eight of Swords เกิดขึ้นตอนนี้เขาอาจจะกำลังตัดสินใจอย่างที่บอกนะเพราะเขาอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้หรอกเขาเลยปิดกั้นก่อนแต่ณปัจจุบันกำลังจะตัดสินใจแล้วเลือกนะครับกำลังจะเลือกแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับตัวคุณหรือใครคนนั้นของเขาก็ได้เช่นกันนะครับจริงๆแล้วไพ่ไม่ได้ขึ้นไพ่ซ้อนหรอกแต่ว่าคือผมก็แนะนำให้ทั้งคนที่มีคู่กับคนที่มีรักซ้อนด้วยแล้วกันนะครับไปพร้อมๆกันเลยว่าตามจริงก็ดูได้ทั้งคนที่มี third party และไม่มี third party ก็ดูได้เช่นกันนะครับหมายถึงว่าตอนนี้เขาก็อยากจะเป็นอิสระต่อใจเหมือนกันและกำลังเลือกที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้อยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันเกิดความถูกต้องและชัดเจนเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Hierophant กำลังมา Hierophant เนี่ยหมายถึงไพ่ของความถูกต้องถูกไหมครับเพราะเป็นไพ่พระสังฆราชนั่นเองหรือกำลังจะแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดในอดีตนะครับแล้วก็เลือกตัดสินใจที่อยากจะแบบมุ่งสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ถูกต้องและเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้มากที่สุดอิทธิพลของไพ่ The Hierophant คือไพ่ราศีพฤษภนะเป็นไพ่ที่เขาอยากจะแบบเลือกคนที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อยากจะให้เข้าใจแก้ไขปัญหานะครับกับความรักความสัมพันธ์และเดินไปพร้อมๆกันประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งนะครับหรือปัญหาในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพราะมีไพ่ The Tower มาด้วยเพราะตอนนี้เขาอาจจะยังดูสับสนแล้วก็ยัง move on กับความคิดไม่ได้เขาเลยค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ถ้าเกิดเขายังอยู่กับคุณเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะเขาจะเหวี่ยงวีนมากเลยนะเขาจะค่อนข้างที่แบบกระทำแบบตอบโต้คุณอย่างรุนแรงเช่นคุณพูดไปนิดนึงเนี่ยเขาก็จะตอบโต้เราแบบอย่างรุนแรงนิดนึงนะ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเขามากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปสะกิดใจเขาบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโต้กับคุณนะครับเพราะตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะคิดอะไรหรือเลือกอะไรได้ตามที่ ควรจะเป็น เพราะว่าเขาถูกปิดหูปิดตา บางทีเขาอาจจะบล็อกเราไปเลย แบบเนี้ยก็ได้ ใครที่ยังไม่ถูกบล็อกจะถูกบล็อก แต่ถ้าเกิดใครที่ถูกบล็อกแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องแบบใช้เวลากับการอดทนและการรอคอย เพราะไม่งั้นเนี่ย ยังไงเขาก็อาจจะยังไม่โอเคในตอนนี้ แต่ในอีกไม่ช้านี้อย่างที่บอกว่าเขากำลังจะเลือกสิ่งที่มันดีและถูกต้องกับใจเขานะครับ แล้วก็อาจจะให้อภัยก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่พระใช่ไหมครับ แปลว่าเขาอาจจะให้อภัยและอาจจะกลับมาโดยการที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ เมื่อเขารู้สึกว่า เขาปลอดภัยหรือใจเย็นมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไปทะเลาะกับเขาเนี่ย ยังไงเขาก็จะต้องปิดกั้นคุณไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เขากำลังเลือกที่จะเปิดบล็อกคุณ ถ้าคุณอดทนและรอคอยกับเขาได้โดยที่ไม่ไปเขาเรียกว่าอะไร ไม่ส่งข้อความไปกวนใจเขาบ่อยๆ หรือไม่ส่งข้อความไป ถามนะครับ หรือในเรื่องของการตกลงคอมมิตต่างๆ หรืออะไรแบบเนี้ย เขาก็จะปลดบล็อกคุณ หรือกลับมาติดต่อกับคุณได้ ให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ เพราะว่าไพ่ Three of Pentacles คือหมายถึงการติดต่อการสื่อสารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้โอกาสกับเราอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้แหละว่าคุณเป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายผิด แต่เขาจะให้โอกาสกับการที่เขาอยากจะมาติดต่อกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกัน เพราะว่าไพ่ The Hierophant แปลว่าเขาก็อาจจะยังแบบค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นพ่อพระแม่พระอะไรประมาณนี้ ยังให้โอกาสให้สิ่งต่างๆที่ดีกับตัวคุณก็อาจจะยังเป็นไปได้ประมาณนี้นะครับ อิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ Six of Wands นะครับ แปลว่าเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำการใดก็แล้วแต่ เขาจะต้องรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่ต้องถูกต้องเสมอนะครับ แล้วก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องชนะเสมอ นั่นหมายความว่าเราไม่ควรที่จะไปงัดข้อกับเขา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดแล้วเขาจะต้องถูกนะครับ แต่หมายถึงว่าเขาไม่อยากจะอยู่ในลักษณะของการที่ถูกแบบ จับผิดนะครับ หรือฝ่ายที่ต้องถูกเรียกร้อง หรือฝ่ายที่จะต้องทำอะไรใด ๆ เพื่อเสียสละกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไป อะไรประมาณนี้ อยากจะมีอิสระในการคิดหรือการตัดสินใจนะครับ เขาถึงจะเปิดโอกาสให้ตัวคุณได้กลับมา คุยหรือกลับมาสานสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาตอบโจทย์ในเรื่องของความรักที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาปรารถนาไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสคุณก็มีโอกาสแล้วแหละ เพียงแต่บางทีคุณก็ต้องไขว่คว้าไป อย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจทุกอย่างก็จะดีขึ้น ใช้ในเรื่องของความคิดและสติเนี่ยกับการดำเนินชีวิตจะทำให้ทุกอย่างนั้นง่ายขึ้นนะครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าตอนนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอย เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้น Queen of Cup เกิดขึ้นแปลว่าเขาอยากจะให้คุณอดทนรอคอยและก็ยอมเขาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยเป็นคิงถือดาบไง คิงถือดาบแปลว่าเขาไม่ยอมเราหรอกแต่ถ้าเกิดคุณจับดาบเพื่อที่จะต่อสู้กับเขาเหมือนกันนะครับท่ามกลางของความรักความสัมพันธ์ต่างๆที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนก็จริงจากไพ่7ดาบนะครับหรือความรักมันอาจจะยังคลุมเครือที่เขาอาจจะคิดว่า จะไปต่อกันได้ไหมคุณกับเขาจะยังไปต่อกันได้หรือเปล่าคุณกับเขายังจะมีความหึงหวงต่อกันไหมคุณกับเขายังจะสามารถปรับหรือจูนกันได้หรือเปล่าหรือคุณจะเหมือนแบบมีการให้อภัยเหมือนกับที่เขาต้องการที่อยากจะให้อภัยกับคุณไหมเพราะไพ่ The Hierophant ขึ้นมาถึง2ใบเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าเขาจะให้อภัยคุณต่อเมื่อคุณก็ต้องให้อภัยเขาด้วยเช่นกัน นะครับเพราะไพ่พระขึ้นมาถึง2ใบแบบนี้แปลว่าเขาต้องการให้คุณให้อภัยเขาเหมือนกับที่เขาจะให้อภัยคุณเช่นกันถามว่าทำไมเราต้องให้อภัยเขาในเมื่อเขาเป็นฝ่าย ที่อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายผิดก็ได้แต่เราทำไมต้องให้อภัยเขาคำว่าให้อภัยในที่นี้หมายถึงให้โอกาสก็ได้นะครับไม่ได้แปลว่าแปลตรงๆก็คือแปลว่าให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกัน ประมาณนี้นะครับ เขาก็อาจจะอยากให้คุณน่ะเหมือนแบบใจเย็นๆและก็แก้ไขปัญหาด้วยสติเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่ามกลางของความไม่ชัดเจนต่างๆเนี่ยคุณอาจจะแบบบู๊เดือดกับเขานะแล้วก็ต่อต้านกับเขาแหละเพราะว่ามีอิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยเป็นคิงถือดาบมันแปลว่าคุณอาจจะแบบมีการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปหรือเปล่าหรือเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่าที่ต้องต่อสู้กับคุณนะครับต้องจับดาบสู้กับคุณเนี่ย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชนะใจคุณเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะ กลับมาก็ได้นะ ตามจริงแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณปรารถนาที่อยากจะให้ทุกอย่างมัน จบลงด้วยดี ได้ด้วยดีนะครับบางทีเราก็ต้องยอมเขาอีกสักหน่อยหนึ่งควีนถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยการมีความหวังที่ดีและก็ไม่แบบ จับดาบที่จะสู้กับเขาไม่งัดข้อกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับควรที่จะต้องแบบรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งนะแล้วเขาก็จะมาให้การตอบโจทย์ที่ดีกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันอิทธิพลของไพ่เนี่ยมีไพ่ The World นะ ไพ่ The World เนี่ยหมายถึงว่าเขาอาจจะ กลับมาคุยกันปลดบล็อกแล้วคุยกับคุณก่อนทำข้อตกลงกันหรือคุยกันหรืออะไรกันดีๆนะครับแล้วก็มีไพ่ The World มาแปลว่าเขาก็อยากจะมีคุณในชีวิตเขาก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการจบสิ้นนะครับจบสิ้นกับสิ่งที่มันแบบ ยืดเยื้อเรื้อรังหรือการเรียกร้องคอมเมนต์ใดๆหรือการไม่ชัดเจนใดๆเนี่ยอยากจะเคลียร์มันไปให้หมดคุยกันให้ชัดเจนไปเลยนะครับแล้วตัดสินใจ อิทธิพลของไพ่หนึ่งดาบคือการตัดสินใจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยว่าจะอยู่หรือไปนะ ประมาณนั้นว่าจะอยู่หรือไปถ้าเลือกตัดสินใจที่อยากจะอยู่คุณกับเขาก็จะยังอยู่ต่อไปก็คือเป็นไพ่ The World ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาอะตัดสินใจแล้วแบบไม่ลงตัวกันเนี่ย คุณคิดอย่างเขาคิดอย่างทุกอย่างก็ต้องพังทลายลงไปจากไพ่ Tower เหมือนเดิม นะครับก็คือมีปากเสียงมีการทะเลาะกันแล้วก็จบกันไปอีกครั้งหนึ่งเพราะ2ใบนี้เป็นไพ่ของการเลิกนะ ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเลิกกับคุณเหมือนกันเพราะว่าเขาก็คงจะไม่ไหวแล้วนะครับที่จะต้องมาต่อสู้ดิ้นรนกับคุณถ้าเกิดคุณไม่นิ่งไม่เฉยไม่เงียบกับเขาบ้างเนี่ยยังจับดาบต่อสู้เนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้แหละแต่สุดท้ายเขาก็จะ เดินออกจากชีวิตคุณไปก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าไพ่ The World แปลว่าจบสิ้นเพราะว่าคุณกับเขาคงจะไม่ใช่คู่กันหรอกถ้าเกิดคุณกับเขาตัดสินใจที่ไม่เหมือนกันประมาณนี้นะครับดังนั้นก็พยายามปล่อยวางอย่าไปแข่งข้อกับเขาจนเกินไปนะครับแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นในแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเรารู้จักอดทนและรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ